กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคน <coughs> บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel มื้อนี้ก็มากับสาวสมหวังเนาะสบายดี FC แน่
โดยสบายดีเด้อเนาะพี่น้องสาวสวัสดิ์ Channel เนาะ
<laughs> มื้อนี้ มีของขวัญเนาะ
ของฝาก
ของฝาก
โดย
ของฝากสิมาแกะของฝากให้ สู่เบิ้งเนาะ ฝากมาจากทางใดก็
ฝั่งไทยจากมาทางฝั่งไทยพุ่นแหละ
เออ แกะกล่องยาวก่อนเนาะ
แกะกล่องยาก่อนบ่
เดี๋ยวเห็นสมบัติแกะตั้งตั้ง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนก่อนเนาะ อืม อืม สกอตเพิ่นนี่เบิดละก่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยติดคอหลายเลย ฮู้อยู่บ่เป็น
กันแตกเลยกันแตก กันแตก แต่ละลั่นทันทัน ยังเหอะ
สว่างกันยังบ่ฮู้เลยว่าคือหยังอ้าว
ทัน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 
ๆเป็นยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ
เอาขึ้นมางอยมึงแก๊สอ่ะ เนาะ อ่ะ สีแดงกับสีฟ้า
อิหยังเด้บัดนี้
อัดย่องปะ
โอ้ดึงออกเลยนี่
เออถอดเอาเลย เจ้าว่าที่นอนอันขวบนะบ่ <laughs>
เปิดเบิ่งบัดนี้ อืม
เจ้าว่าแม่นบ่
อิหยังที่นอนมันปวด
เอาไปเฮ็ดหยังเด้บ่ใช่
โอ้อัน
ฮะ
อันนั่ง
แบบคือออกสุดนะแม่
อันนั่ง
สิเป็นย่ออยู่
อันนั่งแบบบรรยากาศมันยังยังเลยค่ะ
เด้อ
เออ
ทำกล้องเด้อ
แม่นอยู่ โต๊ะนั่งหั้นนะ แถมแถมเด้
ตั้ง
เออ
โต๊ะโต๊ะเนาะ ตั้งมา
ก็นั่งหม้องนี้เนาะหรือว่าสินั่งอยู่นี่ก็แล้วแต่เอาที่
แม่น
บ่แล้วมันในตรงปะแขน
สบายใจ ประชด เอฟ ซี ซื่อ <laughs> เนาะ
<laughs> ให้ตากแขก
มี
อ๋อแม่สมหวังนั่งสิได้บ่นี่เนาะ
ได้แหละได้คือกัน
โอ้เจ้าว่าเพิ่นเห็นชุบเจ้านั่งตอนนั้นบ่
เออน่าจะแม่นเนาะ
แม่นแม่นเนาะ
แต่ตอนเข้าไปอั่นสมมุติ
เดี๋ยวชุบเจ้าว่าอยากได้เด้บ่มี เอฟ ซี ฝากมาให้บ่สิเจ้าว่าตอนนั้นนะ
แม่นๆอยู่
แม่นอยู่
เนาะ นี่สีแดงตัวนี้แก้กระยาเนาะ
เออบ่ขายก็อย่า ใส่ไข่กล่องใหญ่เลย โอ้เก้าอี้พี่น้องเอ้ย
คักแหละ
ให้ตอบก่อน
ต่อไป
อืม
นะ แกะกล่องต่อไปเลย เมื่อกี้นี้ได้ตั้งเนาะพี่น้องว้า
อืม
ว วันนี้สิได้ไปหานางผู้ใดป่ายาคา
ชมวิว
<laughs> นั่งกินลมชมวิวผู้เดียว เป็นยังมีอันน่ะ ความลับของนางฟ้าพี่น้อง
อืมไม่เขียนอีก
อืม
มีเขียนนี่ อยากรู้เด้เนาะ
แฮกรถแฮกรถบ่ต้องแกะไว้ซั่นแฮกรถ
อืมมีแล้วบ่
อืมแฮกรถเออ
ปอด
อ๋อ
เนาะ
อืมประเภท
เต็มมันเนี่ย
ประเภทสำอางนะนี่เนาะ
จะแม่น
แล้วก็กาฟงกาแฟอิหยังประมาณนี้แหละ
ยัง เซรั่ม กลางคืนคันสิแม่น แม่นอยู่เซรั่มกลางคืน
ขนาดเนาะ
อ่า บ่ได้เป็นสปอนเซอร์เนาะ
ดีครับอันนี้อันนี้
<laughs> สิแกะไหม
ผมมีเขียนเนาะ แกก่อน
iPhone ตัวนะ
ยังไง
จ้ะ
แนวทาผิวเนาะ
อ่ะ
บอดี้เซรั่ม บำรุงผิว
อันนี้ วิตามิน
วิตามินอาหารเสริมเพิ่มน้ำหนักอ่าเพิ่นเห็นสว่างจ้อยเด้
เอาสระสระสระ
พัดไว้โสม
อยากกินบ่
สบู่
สบู่
แม่น
เออ
โอ้ความลับนางฟ้า ครบเลย
อืม อันนี้ได้ใส่สมอง เครื่องชั่งน้ำหนักบ่
อ่า ดิจิตอล
ซิง เนาะ
เครื่องชั่งน้ำหนัก
บ้านเขาเอิ้นว่าซิงเนาะ
แม่น
บ่แก้แก้บ่
แกบ่ก็ได้ดิจิตอลบ่เคยเห็นบ้านเพื่อนเราบ่เคยมีเนาะ บ่เคยซื้อสิ่งไปแล้วเว้ยติดน้ำหนักส่วนหลายนี่สิมีแต่เวลาไปขายข้าว
อืม
สีขาว สีขาวสีขาว
<laughs> ขายข้าวซะ
สีขาวสี
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเหยียบเอานี่เนาะ
ขาว
บ่แม่นหอยใส่คอบ่
รุ่นเหยียบอันนี้
แต่บ่ได้หอยใส่คอ
โอ้ มันสิได้แทกคู่มือเด้อมีมีนี่แหละบัดเนาะ
อ๋อจอกกินน้ำ แม่นบ่
อืมแม่นน่ะแหล้ว
บ่แม่นบ่แม่น มันคือมีรสซอ
แม่น
น่ะ <laughs> กินน้ำให้ได้เนาะ เป็น
แกะได้ได้ใช่บ่
แกะโลด
โอ้
คักเนาะ
เออ เป็นแบบแผ่นเพียงคือทีวีจอแบนนะ
แม่นเนาะ
แต่แต่มันมีเลขขึ้นนี่นะตามอง มีมีทานให้ ก็จะเกิดมาบ่ยังบ่เคยเห็นเลยแบบนี้ เคยเห็นแต่เป็นแบบคือเขาขึ้นง่อยเอาอันนะ
เจ้านี่สิมีอยู่ประมาณ แปดสิบโล
อ่า อยากกินน้ำเนาะแม่นอยู่
แม่นบ่เจ้าที่นำ
ว่าอันนี้จักอันเฮ็ดหยัง
อันดอซอเนี่ย
บ่ชอนี่เห็นหยัง
ตองน้ำก้อนเด้เวลาเราอยากเอาน้ำก้อนออกเลย
โอ้แม่นอยู่
เฮ็ดอันกันน้ำก้อนบ่ให้ออกนะ
แม่นแม่น
เออ
อืม มันสิกัดเก็บความเย็นได้อยู่บ่
ก็บ่ได้ดอกชั่วคราวนี่แหละ
เนาะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ
แม่น
แล้วสิเก็บเย็นไปยังหึงแท้กินดูดช่องฉบาทก็เบิดแล้ววันนั้นน่ะเขาสิเก็บไปยังหึง นี่เมียก็ ช่วงนี้สิมีเสียงดนตรีเข้ามานำแล้ว
มีบ่วง
อ๋อ
รองเท้าบ่
รองเท้านะ
ของไปเด้วนี่ลุ้นๆๆๆพี่น้องเอ้ย
มีวานแววต้องสมหวัง
ใหญ่แท้
อ่าคากะลีเฮ้ยเบอร์สามสิบเก้าบ่ได้ไงนะ
โอ้
ก็พอดี มันบอก
เบอร์สมหวังแน่
สมหวังใส่สามสิบเก้า โคตรงามเลย
ยาวแท้เนาะ อ๋อมันซ้อนกัน
เออมันกินกัน
อ๋อตัวพี่น้อง สิกล้าใส่อยู่บ่บาดนี้ งามแฮงแท้นี่ เนาะพี่น้องเนี่ย เรื่องพอดีพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย คืองามแฮงแล้วบ่กล้าใส่แล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิไว้แบบมีงานสิใส่ให้ออกงานให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
งามดีหรอก
แม่น มีน้ำมูกมัน มีงานเดี๋ยวจั่งใส่
ไว้ใช้วันเป็นเวียกเป็นงานเนาะ
แม่น ใส่เบิดแล้วบ่ เพิ่นไปไสแหน่เพิ่นเว้าหยังอยู่
เมื่อเอาเครื่องว่ะ
อ๋อ
เมื่อเอาเครื่องอีกก็เด้อว่ะ
อันนี้โปรตีนถั่วเหลือง โปรตีนโปรตีนถั่วเหลือง อ๋อ
เจ๊
กินจั่งใดบัดนี้พี่น้อง ฮะ กินจั่งใด <laughs> กินบ่เป็นได
มีแต่ตัวภาษาอังกฤษเนาะ
ว่าอันนี้แบบตัวนี้ส่วนผสมนู่นนี่นั่นเท่านั้นเท่านั้นโอเคเด้ประมาณนี้ วิธีกินมันน่ะติบัดนี้
อืม
ที่มันตักแล้วก็กินแล้วแหละนี่บ่หรือชงใส่น้ำบ่
เหนียวๆสินะ มันแห้งสิ
เพิ่นเพิ่นดูดลมออกว่าจะดีอะไรเนาะ
มาตามใส่
มันแห้ง
อ่าเด้ออาหารแมว
มันไข่ขาวเพิ่น
นางสวย
นางสวยบ่
อ่า
หวาน
เอ้ย มีอาหารแมวพร้อมพี่น้องเอ้ย สอง ของหนึ่งเนาะ
สองถุง
อันนี้เป็นอาหารหมา
อืม
อันนี้ของนางสวย อันนี้จักเท้าอีหยัง ท้าวรอด เปลี่ยนชื่อให้ใส่ชื่อบุญรอดซะ
<laughs> เรือ เรือตัวเดียวติ
อ่า เพราะว่าตัวอื่นมันก็จีบไปเด้พี่น้องเอ้ย เหลือตัวเดียวบัดนี้ก็เลยใส่ชื่อให้บุญรอด
แน่เพิ่นเอาแพงบ่ซ้ำกัน
ส่ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันบ่แพ้หมู่เนาะแต่ว่าที่ย่างน่ะมันน้อย
คือสิใหญ่กว่าหมู่อะ
อันนี้คือว่าไง
นมหมี นม
เออนม
แม่
โอ้ได้สี่กล่อง
กินได้เลยบ่นี่
กินได้แล้วบ่
บ่ เดี๋ยว
สำเร็จรูปแล้ว
เส้นแผ่นของมัน มาอ่านเบิ่ง
เด้ อืมนี่กินแล้วงามแบบนี้
<laughs> ดื่มนมตาหมีทุกวัน แสดงว่ากินได้เลยเนาะ
เออจะวางโชมลุงผิวเคยเห็นแม่ผิวดำบ่ของสมหวังแล้วเนาะอ่าสมหวังโสมยาจีน
เป็นรากไม้ไงบ่
เนาะเออข้างใหม่แล้วอันแสน
เออ
โสมแล้วหากโสมนะโอ้งามนี่คือจะเป็นแพงหลายเงินเติบเด่น
แพงแพงอยู่เป็นของแบรนด์
คือเฮายังบ่มียังบ่ได้ชื่อหรอก
<laughs>
บ่กล้าซื้อแล้วอะ
มันแพงกว่าเนาะ
แต่เป็นจนสิเป็นอันอื่นยังบ่กล้าไปห้องหมอ
ใช้มีกินอีกเดะ
อืมเอาอืมสิกินได้เนาะ
ก็บ่
ชิมเบิ่งอ่ะ จะว่าอันนี้ก็นมกินได้โลดอย่างนี้ก็ เนาะ
จั่งว่า
เป็นไง
คือนม
คือคือแบบเล็กแต่ซอยเห็นบ่คือคือถั่วเหลืองบ่
ถั่วเหลืองเป็นจั่งใดยังบ่เคยกิน
อ่าดีน่ากาบ้านั่นเด้
ตัวนี้สิคล้ายๆแบบมีน้ำผึ้งแต่ว่าน้ำผึ้งน้อยน้อยสิประมาณนี้คือสิแม่นนะ
อืม
แบบจืดจืดๆหน่อยหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบบ่นั่นเลยเนาะน้ำตาลมี อธิบายบ่ถูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เคยกิน มันสิมีกลิ่นหอมไหม
ครั้งแรกในชีวิตไปยังน่ะ อืม
เสียงไว้กินผู้เดียว
กินแล้วงามมานี่คนเอ้ยผมก็เกลี้ยงซะ
อืม
เบิดได้บัด
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ปรุงยังอันนี้
จังหวะ ขนม
มันอัดมามันจนอันนั้นเนาะ
อืม มันติ่งกันนะ
แม่น แกะกินซะพี่น้องมันอันนั้นเนาะ
ขนมตรงนี้ไม่ได้ขนม สาลาย
อืม อืม
นายตะเวน บ้านเขาเอิ้นนายตะเวนเนาะฟังนั่นห้องนายตะวัน นี่หยัง
ไม่ได้ตะวัน
คาโลบ่หยัง
อืมว่าแม่นจะบอก
เฮ็ดเข่งๆเนาะ
อืม เบิดละ
เบิดแล้ว
คือสีแปลกแท้สีเขียว อโลบ่เลยอะ ลองชิมพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
เบิ่งลองชิมกันเด้อ
เป็นขนมไว้ใจสมหวัง
อืม แซ่บแฮะ สีมันมันหวานหวาน
อืม คือปลา
<laughs> ว่าว่าจะว่าจะกินเปิดเปิดปากข่อยแล้วเหรอวะ
กินด้วยนะเนาะพ่อพี่น้อง
จับกล้องอีกจักอีกจับกล้องอีกจักสามนาที
มามามาเบิ่งซิมหน่อยจักเส้นหนึ่งจ้า
อดบ่ไหวแล้วใช่อยู่
อ่ะชิมเบิ่ง
อืมคือปลาหมึกนั่นเส้น
อืม มันนี่ก็แซ่บนะ
อืม
ตัวนี้แห้งแซ่บแห้ง
แซ่บอยู่
ไปจิ้มไปซื้อมันแซ่บติดใจกับและสั่งซื้อไทยเลย
อืมมีแต่ของแซ่บๆเนาะ
ตัวนี้บ่มักบ่
อาอาหารแมวอะนะเนาะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวอยากลองกินเบิ่ง
โอ้ข้อยกินเบิดแมวเจ้าบ่ได้กินนะ
โอ้คือสิเก่งเลยกินเบิดบ่ไปโจกเก้าอี้พร้อม
แต่เก้าอี้สองอัน
ไปนั่งปิกนิกอยู่ไสเด้บาดพี่น้องไปถ่ายคลิปทางอื่นจะได้ถือไปนำเนาะแบกใช่บ่
อืม
ง่ายดีเนาะลมอยู่ไปจักบ่อรถ
มันยาวบ่ล้มเนาะ
บ่รถใหญ่
น่าจะน่าจะบ่ลมหรอกไปหานั่งแถวซอกแถวซุยพู้คักแบบนี้เนาะ
บ่ล้ม
อืม
นั่งเบิ่งบรรยากาศน้ำพัดวอยๆ
อืมมันเมาแล้วเอาตังค์มาบ่ได้
<laughs>
ปะไปได้เอาอะไรเราเว้นเนี่ย
มันงับจังได๋อันนี้น่ะ มันงับบ่ได้ได้นี่
ตาลาย ตากระลายแล้วมันเนาะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างไงบอกพี่บอกน้องเพิ่นแหน่
อ่า ได้อาหารมาถุงหนึ่งอาหารแมวถุงหนึ่ง
อืม
แล้วก็โปรตีนถั่วเหลือง
กินบ่เป็นเด้อนี่เด้อสิบอกแน่
โอ้ กินบ่เป็นเลยสว่างมาจากความเห็ดเลยมันบอก
ผู้ใดกินเป็นก็บอกแน่
ได้หนึ่งกิโล น้ำหนักหนึ่งกิโลน่ะ
เออ
จักสิกินได้ได
อืมจะได้เก็บไว้ในตู้คือเก่าไว้แล้วมันลองๆกินบ่เป็น
ตัวนี้กินเป็นบ่ตัวนี้ กินเป็นตัวนี้เนาะ
เป็นเยอะเลย
<laughs> อันนี้ได้ใส่จอกเออจอกใช่เป็นเนาะ
อืม ใช่เป็นเยอะ
เออแถวไป แถวนี้ใช่เป็นเบิดเนาะ
โอ้ตัวนี้เก่งเลยตัวนี้
อืมโสมบำรุงผิว
อ่าใช่เป็นเยอะ
ใช่เป็นเนาะบ่บ่เป็นแต่อันเดียวเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็น
เป็นตัวนี้งานถนัดเลย
อืมก็คิดได้ใส่หรือว่าเนี่ยเห็นมันงามมันสิแพงไว้แล้วหั่นน่ะ
อืม
ใส่มือผู้ที่ใส่มือบุญงานแจก บุญแจกเขาเพื่อนยา
ลำบาก
ลำบากพดบ่ยังคนรักในบัดนั้น
บ่ลำบากคนเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าภาพเนาะ
บ่ อืม
แบบแขกมาเราก็ต้องได้ย่อเขาหันนี้นะพี่น้อง
เขาในเพื่อนในออกใน
ย่าง เออย่างเข้าย่างออกแบบนี้หั้นนะเราสิได้แบบปลดเกิบแล้วก็ใส่เกิบมันลำบากคันใช้เกิบคีบสร้างดาวใครแน่พี่น้องเอ้ยอยากปลดก็ปลดอยากใส่ก็ใส่ถอดถอดบ่มีไผลักอีกบ่ต้องห่วงว่าเกิบสิเหี่ยอีกคันใส่สร้างดาว
ถ้าสว่างห่วงเกือบยัดเสีย อ่ะ นี่ก็เป็นแหนบำรุงผิวกับสบู่ สบู่ออกชูแล้วเป็นยังไงสบู่
ลงรถ
อ่ะหน้าแม่จะได้ขาวขึ้นมาเกลี้ยงเชาะใจ
อืม
อันนี้มันยังแก้วอยู่บ่
อย่าเพิ่มน้ำหนัก
อืม ออกรถนี่เนาะ น้อยสมัครกินเนาะ ทาผิว อ่า ไว้กินกัน
สบู่มันสิไว้กินบาดยังตาย
สบู่ไว้ชุ เบิดแล้ว อ่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นแล้วบัดว่าจะวางต่อทงใหม่อีก
ซิมเบิ่งหลายๆถุงจั่งรู้ว่าขนมปังไทยแซ่บบ่ เห็นสอง
สีดำเนาะ เอามาใช้อยู่เนี่ย
อืมอร่อย
เป็ดสลายเนาะ
แม่น มันมันเนาะ
เฟซบ่
หอมมันมัน ซิมเบิ่งเลย
มันบ่เผ็ดปานใด
จักสิบอกจั่งใด
มันบ่รสชาติเผ็ด
อืมมันมันอยู่เชียว
อืม
มันมันบริเพชร
เผ็ดนิดนึง
มันมันแล้วก็หอมในงาเนาะ มีบ่ในงา
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งเลย แซ่บอยู่ฝากมาอีกก็ได้ <laughs>
ไก่ย่างห้างกลางไข่
อืม แม่นค่ะ
อ้าว
อืม ปะก่อนปะก่อนขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อน เออเนาะอะ สาวสว่างก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหลายๆเด้อเนาะที่ฮักและเอ็นดูอ่าครอบครัวสาวสว่างได้ฝากข้าวของเครื่องใช้และเครื่องจำเป็นหลายๆอย่างเนาะมาให้ อ่าก็ต้องให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดย
สุขภาพแข็งแรงเนาะการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะ
โดย โดย
อ่า ได้สมองตันได้บัดนี้เนาะอาจ้าจุให้เบี้ยเพิ่นอวยพรต่อพี่น้องเอ้ยอ่า
<laughs> เจ้าบ่แพ้เสียงไก่เหรอ
บ่ให้เสียงไก่เสียงไก่ดังกว่า
ไก่ก็อยากอวยพรนำ
แม่น
เลยแม่สมหวังก็สิขออวยไส้ให้พรเพิ่นเนาะอ่าจักสิชื่อเพิ่นได้ไดค่ะขออวยพรให้เพิ่นจงดีๆมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีไปทางเหนือก็ให้มีผู้แบ่งให้ไปทางใต้ก็ให้มีผู้แลกปันเด้อให้ค้ำให้คูณอ่าขอมกขอบใจหลายๆทั้งครอบครัวเฮาก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่มือสิบนิ้วเนาะย่อขึ้นสุดหัวเด้อคำว่าขอบใจขอบใจหลายๆสาธุ
โดย สาธุ
มาวันนี้กับแม่สว่างก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อ่าเฮาสองคนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย